NW News สวัสดีค่ะ วันนี้ทางโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาได้จัดกิจกรรมพิธีการไหว้ครู โดยมีดรนพดล กาญจนางกูล ผู้อำนวยการโรงเรียน ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีค่ะ
จุดประสงค์หลักในการจัดกิจกรรมวันไหว้ครู เพื่อส่งเสริมและยกระดับให้นักเรียนมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณครับ
พิธีการแรกของเราเริ่มต้นด้วยการทำพิธีทางศาสนา และตัวแทนนักเรียนได้กล่าวนำการไหว้ครู และนักเรียนทุกคนร่วมใจกันร้องเพลงพระคุณที่สามค่ะ
จากนั้นตัวแทนแต่ละห้องนำพานพุ่มดอกไม้ขึ้นไปไหว้ครูครับ
ทางโรงเรียนได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนโดยประกอบไปด้วย ทุนทำความดี ห้าสิบ ทุน ทุนสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน สิบหก ทุน ทุนช่วยเหลือกิจกรรมโรงเรียน สิบ ทุน
ทุนสนับสนุน เจ็ดสิบแปด ทุน และทุนแต่ละบุคคล ห้าสิบห้า ทุน รวมทั้งสิ้น สองร้อยเก้า ทุน เป็นจำนวนเงินทุนละ หนึ่งพัน บาทครับ
หลังจากนั้นประธานในพิธีได้กล่าวโอวาทให้แก่นักเรียน และกิจกรรมของพวกเราก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ค่ะ NW News ขอบคุณค่ะ